สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับผมแวะมากินขนมจีนพานเตบุฟเฟ่แช่เท้าจวดพังงาเส้นขนมจีนของที่นี่เป็นขนมจีนเส้นสดและมีน้ำยาที่แม่ครัวได้จัดทำขึ้นพร้อมกับจำหน่ายเครื่องดื่มเย็นและเครื่องดื่มแบบร้อนร้านขนมจีนพานเตแห่งนี้เป็นร้านแบบกึ่งบริการตนเองเมื่อเข้ามาในร้านแล้วก็แค่แจ้งพนักงานว่ามากี่หัวแล้วเรารับกระเช้าขนมจีนกับน้ำยาทั้งสี่ใส่เป็นโตหลังจากนั้นเราก็จะเดินลงมาสู่ด้านล่างทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าไฮไลท์ของร้านขนมจีนแห่งนี้คือพื้นที่โต๊ะอาหารที่ตั้งแช่อยู่ในน้ำเพื่อเอาไว้บริการลูกค้าเมื่อเลือกโต๊ะที่ต้องการแล้วจะมีความรู้สึกเพลิดเพลินกับการเอาเท้าจุ่มน้ำไปที่นี่นะครับยังใจดียังบริการเสิร์ฟน้ำถึงที่เลยเช้าเช้าได้ดื่มชาบอกเลยโคตรฟินมากน้ำยาร้านขนมจีนแห่งนี้มีทั้งหมดสี่อย่างอย่างแรกเลยก็เป็นน้ำยาไตปลาแบบปักใต้ที่เผ็ดและเข้มข้นมากๆต่อไปก็เป็นน้ำยาป่าตีนไก่สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดและอันนี้ก็คือน้ำยากะทิเนื้อปลาสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบทานเผ็ดสุดท้ายเป็นน้ำยาขี้เหล็กปลาย่างทั้งหมดนี้คือน้ำยาปักใต้ของแท้และมีผักสดพร้อมเครื่องเคียงกินคู่กับขนมจีนมาเลยครับทุกคนถ้าหิวมากินขนมจีนกับผมด้วยกัน feel บรรยากาศการกินขนมจีนที่นี่คือกินไปเอาเท้าแช่น้ำและแกว่งน้ำเล่นๆไปมีคนถามผมว่าราคาขนมจีนที่นี่คิดยังไงที่นี่นะครับเป็นขนมจีนแบบบุฟเฟ่คิดราคาในหัวละแปดสิบบาทตักได้ไม่อั้นหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่กินแล้วยังไม่อิ่มเราสามารถที่จะไปตักไปเติมได้แถมไม่คิดราคาอีกด้วยร้านขนมจีนพานเตแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิบ้านเพื่อชีวิตหรือบ้านเด็กกำพร้าตั้งอยู่ที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาติดถนนเพชรเกษมริมถนนใหญ่หาได้ไม่ยากเลยทุกคนรู้หรือไม่ครับว่ากำไรรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายขนมจีนแห่งนี้ก็จะเข้าสู่มูลนิธิบ้านเพื่อชีวิตซึ่งเป็นบ้านเด็กกำพร้าซึ่งเป็นเด็กที่ได้รับผลกระทบจากสึนามิมากินขนมจีนที่นี่กันเยอะๆนะครับอิ่มอร่อยแถมได้บุญอีกด้วยร้านขนมจีนบุฟเฟ่พานเตแห่งนี้ไม่ได้มีเฉพาะขนมจีนเพียงอย่างเดียวนะครับทุกคนที่นี่ยังมีพวกมีไก่ทอดมีผัดไทยกุ้งสดมีผัดซีอิ๊วมีข้าวกะเพราและผลไม้และขนมของฝาก feel บรรยากาศความสุขของการกินขนมจีนที่นี่คือการได้กินขนมจีนและได้เอาเท้าแช่น้ำและก็ได้กินท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่สดชื่นและที่สำคัญคืออย่าทิ้งขยะและเศษอาหารลงในแม่น้ำหลังจากทานเสร็จแล้วทางร้านขอความร่วมมือให้ช่วยยกของทั้งหมดกลับมาวางไว้ให้ที่โต๊ะที่จัดให้ไว้เหมือนเดิมเมื่อกินขนมจีนอิ่มแล้วก็ตบท้ายด้วยผลไม้ซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านของจังหวัดพังงาและแล้วก็เหมือนเดิมครับเอาไปกินในน้ำกินไปแช่เท้าไปบอกเลยโคตรฟินมากแกะออกมาแล้วครับหอมเนื้อนุ่มมากๆอร่อยอีกด้วย ทุเรียนนี้นะครับอ่าหนึ่งกิโลกว่าราคา เจ็ดสิบหก บาท เป็นทุเรียนปลูกด้วยธรรมชาติของจังหวัดพังงา กินเสร็จแล้วนะครับ ก็ล้างมือล้างปากในคลองกันเลย ร้านขนมจีนพานเตเปิดเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ร้านปิดทุกวันพฤหัส ตอนนี้นะครับผมก็กินอิ่มแล้ว ก่อนจะเดินทางกลับขอเอาเท้าเดินแช่ในคลองก่อน และขอเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่ มากินขนมจีนที่นี่อิ่มและได้บุญอีกด้วย อย่าลืมแวะมากันเยอะๆนะครับทุกๆคน